เนื้อแน่นๆไขมันฉ่ำกุ้งก็สั่ง แม้วันนี้มากินบุฟเฟ่กันนะคะ
เต้าหู้กินได้หมดแหละแต่ปกติเขากินแต่หมูแหละหมู
ถ้ามาสี่คนจะได้กุ้งด้วย กุ้งก็ไม่อั้น กุ้งก็สั่งไม่อั้นค่ะ เนื้อลายดีค่ะ
Yeah, I tried it at another place. I tried it.
เนื้อเนื้อโอเคค่ะ
ฟักทองใช่ไหมเราสั่งฟักทองไม่ได้ใช่ไหม
อืมอันนี้อะไร
ไก่บดมั้ง นี่เนื้อมาอีก กินเนื้อจุกๆกุ้งแม่ กุ้งเติมได้เรื่อยๆนะคะ
ทำไมได้เยอะจังอ่ะ
ตังเพิ่มครับ
ยังสั่งไปเท่าไหร่
Not so okay. The moment of yumminess.
ไขมันฉ่ำๆเลย
แล้วเป็นอะไรนะแล้วเป็นอะไรนะไอ้
Happy birthday Happy birthday Happy birthday ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ จะแบบไหนคะ จะแบบนี้
แม่ตัดหน้ามาให้
ผมค้นหนาค่ะ
หน้าเหมือนพ่อ
อืม หลับแล้วยีน่าหูยสบายขนาดนั้นเลยว่างั้น รอลุ้นเลยจะสวยขนาดไหนอ่ะ เครียดไหมเครียดไหม สวยไหมคะ แม่ถูกใจไหมคะ
ถูกใจ
หมุนให้แม่ดูหน่อย โอ้โห